พี่น้องละ <laughs> ใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มาก สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ 9 โมงเช้าเด้อ มาที่ร้าน ไม่ใช่ร้าน มาที่สวนพี่น้อง สวนที่นี่เขาจะมีไก่ มีกา มีผลไม้แบบผลไม้ของประเทศเบลเยียมเนาะ ของทางยุโรปเขา ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างพี่น้อง ตอนนี้เขาเรียกว่าลูกแดงๆ มันกำลังพร้อมที่จะเก็บ แล้วก็มีผักด้วย ไปดูพี่น้องว่าเขาปลูกผักแบบชาวบ้าน ชาวบ้านเขาทำยังไง ไปดูกันเลยพี่น้อง มันบอกว่าเขามีกฎด้วยพี่น้อง มาแล้วก็ต้องแบบว่าไปบอกเขาว่ามาแล้วก็ไปต้องมีอันอะไรนะ ต้องมีกระป๋องกระแป๋งจากเขานะ Go this way เหรอ ไป มาทางนี้เลยพี่น้อง บางมีเด็กน้อยมาอันมาแล้วนะ เร็วกว่าฉันมากเลยอ่ะ เด็กน้อยอ่ะ เย้ มื้อนี้บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 24 องศานะ ดูดีมากเลย ไปดูกัน เฮ้ย เขามีที่ให้นั่นด้วย ดูสิ Yes. พี่น้องเพิ่นเลี้ยงไก่นำ กุ๊ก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  ไก่เขา อกอกอีอกอก <laughs> เหลียวเบิ่งลักษณะสวน
Willen jullie komen plukken?
Ja, we komen eens kijken.
De eerste keer als jullie hier komen.
Ja, en hij is van Thailand.
ฮัลโหล
Hij vlogt.
Sluiten.
นี่ เพิ่นก็ใส่กระแป้งให้
Alles wat je wilt plukken moet je maar in onze emmers en dan in jullie potje. Je mag uw zak
Mag ik dat hier ergens laten?
mee op de tafel leggen.
Ja.
ก็เก็บ
Ik zal jullie
โรสบี
drie emmertjes geven. Er komen er voorlopig
แล้วก็มีผักด้วย
zeker niet toe.
Ja, want het is meer voor nieuwsgierigheid dan.
ฮัลโหลให้
Ja, maar elke soort moet in een aparte emmer, aparte
Ja.
โรสบี 6 เหรียญ
prijs, dus ook al is het maar een beetje.
6 เหรียญต่อกิโล
You see the warmoes?
อาไป
You don't, you know warmoes? I don't think so.
I don't know.
Eh?
Jelle zal ze ook wel eens met jullie en alles tonen in de groentetuin.
โอเค ไปดูว่ามีอะไรกัน จ้ะ
Ja, dat zie je.
Oké, veel plezier!
โอเค ไปเบิ่งบรรยากาศดีๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเมื่อแต่ถ่ายรูปพะเนี่ยนั่นบ่ถ่าฉันเลย ฮัลโหล มาเก็บแข่งกับเด็กหน่อยสู่ใต้เลยบัด เอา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 
Kou geweest is in begin mei en daarvoor heel warm.
พี่น้องเหลียวเบิ่งหลายหลายพี่น้อง ลองชิมดูสิว่าจะอร่อยหรือเปล่า เพื่อสิพาไปเบิ่งอย่างอื่นต่อ
You can film later. He's giving an explanation.
สมดี สมมันหวาน
I had it in my garden in Geel before.
เนาะ
Yeah.
Ja, ik heb dat ook zo gekocht. In de origineel doos. Proeven?
ถั่วลันเตาพี่น้อง
Ga eens proeven, hè. Zot, hè. Zot, hoe dat
เก็บดู สิ
Kan dat alles niet.
Hoe dat ook in ergens anders kan zitten in de zak in de diepvries.
Nee, maar dat je dat niet gewoon bent om dat zo klaar te maken, hè.
โอ้ยแกะยาก
Je bent dat zo gewoon om gemakkelijk een doos open te
นี่
Dat is ook gewoon een schone plant, hè.
Ja, dat is.
Gemakkelijk.
En die maakt zijn eigen stikstof dan aan, dus dat is makkelijk om te gewoon zetten en dat groeit meestal goed.
หวานหวาน สวีทอะ
Ah ja.
Ja.
พี่น้องอันนี้ก็สิแม่นหน่วยบักแบรี่พี่น้องมันบ่ทันสุกดีแหม ว้าวสวยจังเลยนี่ดูสิ ชิมได้ไหมอ่ะชิมนะ นี่ได้แล้วพี่น้อง เห็นปะ จากต้นเลยทีเดียว หวานแล้วนะ มันลูกแบรี่แซ่บๆเลยอ่ะ ค่อยเคยกินแต่แบรี่ป่าพี่น้องไม่เคยเห็นบักแบรี่จริงๆสักที นี่ พี่น้องข่อยมักหลายบักแบรี่ เห็นบ่ เนี่ย จะชิมให้ดูนะ มันจะแซ่บบ่พี่น้อง มันจะมีเม็ดแซ่บอยู่โอ้ยพอใหญ่บ่ถ่าฉันหายไปแล้ว พี่น้องไล่บักแบรี่หลายหลายดูสิมีแต่แบรี่มันยังไม่สุกดี <coughs> ต้องรอให้มันหน้าร้อนเต็มที่ รับรองว่าสุกเยอะแน่นอนเลย นี่พี่น้องเขามี บักสะตอด้วยดูสิ
Je mag deze drie rijen aflopen. Maar je kunt niet goed genoeg of niet genoeg genoeg, maar die andere nog even gaan doen.
นี่ ยังไม่เกิด
En het zal het laatste zijn, volgende week allemaal gedaan.
นี่ด้วย
Je moet de slechte vinden, dat is een beetje zo. Want normaal gezien zal het
Zachtjes neerleggen.
เก็บก่อน ใหญ่มากเลย ได้แล้วพี่น้องเก็บมาแล้ว ลูกเขาก็น่ารักดีนะ นี่ มีอีกไหม เยอะแยะเลย นี่ เก็บไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องเต็มไปหมดเลย
Maar doe voorzichtig, voorzichtig, niet zo doen.
จำน้ำสวยดีอะ นี่มันแอบซ่อนอยู่พี่น้อง มาเก็บตลอดเลยฉัน เข้าแต่ป่าเก็บแต่ผักช่วงหน้าร้อนเนี่ย นี่สวยบ่ นางงามเก็บ พี่น้องแล้วเบิ่งเงินพ่อแม่แล้วเพิ่นก็พากันมาเก็บนะ นางงามก็เก็บอยู่นะ <laughs> เก็บอันใดพอแต่ไปกินกระป๋องสองกระป๋องก็พอแล้วพี่น้องต้องเก็บหลาย พี่น้องละข่อยได้หน่วยใหญ่ ดูสิ ดูสิ นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ จะได้พี่น้องลูกใหญ่บ่ นี่ลูกใหญ่สวยจังเลยอ่ะ อวบอันจะเดียว <laughs> พี่น้องละ <laughs> ใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มาก
Hier zien jullie aardbeien. Jullie moeten zeker op zoek gaan naar de bijen.
แต่เด็กหน่อยมีแต่เด็กหน่อยมาก
Met
อุ้ย แห้งเก็บแห้งหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งลูกหลานก็พากันมาเก็บ <laughs> เอาเก็บสู่เขา พี่น้อง อย่ามันแอบซ่อนอยู่ใต้พวงหญ้าแหม เก็บนะคะ เนี่ย ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ เห็นอยู่บ่ เนี่ย วิมเอากระป๋องมาเร็วๆ วิมเอากระป๋องมา พี่น้องอย่า <coughs> เบิ่ง ต้นไม้ใหญ่ๆ เก็บสู่ใต้ เนี่ย โอ้ยหลายหลาย เบิ่ง เก็บแห่งหลาย
You have to put the bad ones in that one.
เด็กหน่อยพากันมาเก็บ พี่น้องอย่า ว้าวลูกใหญ่มากเลย แห่งเก็บแห่งหลาย พี่น้องอย่าแห่งเก็บแห่งหลาย ได้เกือบเต็มคุแล้ว <laughs> My God เอาพอแล้วแหละเอา enough
Yeah.
เอาเทใส่กัน put together.
It's more than enough. Who's gonna eat it?
Yes มันสิกินบ่หมดพี่น้องไป Let's go. หลายหลายพี่น้องเบิ่งอัน คุณเขาก็พากันเก็บมันเขาก็พากันเก็บ นี่
Oezels.
คานูเซลแปลว่าอะไรพี่น้องไผหูในบอกว่าเนี่ย
They are not ready yet.
No มันบ่ทันเพิ่นบอกว่าคานูเซลแปลว่าอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง บอกมันบ่ทันสุกมันต้องให้มันแดงๆมันอ่อนๆมันนุ่มๆก่อนอันนี้มันยัง แข็งอยู่ ไปแล้วพี่น้อง ดอกแบรี่สีม่วงงามๆ
Those are frambozen.
Frambozen is berry เหรอ
Yeah.
ดอกมันสวยบ่ พี่น้อง
You're gonna have a lot because there are a lot of flowers.
Yes เพิ่นบอกว่า
It is not gonna freeze anymore, so you're gonna have.
มันคือสิหลายเพิ่นว่า เข้าไปเบิ่งไกลๆ พี่น้องนี่ก็คือหน่วยบักแบรี่เด้อเนี่ยอันนี้ดอกมันเป็นสีม่วงๆเห็นไหม อันนี้คือลูกของมัน ลูกของมันที่ค่อยไปชิมเมื่อกี้ที่มันยังไม่แดงตัวนี้คือมันยังไม่แดงอยู่ในป่าก็มีนะพี่น้องมันจะมีสีแดงสีดำ <laughs> เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วค่อยจะมาเก็บอีก
You're gonna have a lot.
โอ้ เบิ่ง ไป
And this one, the brown one.
พี่น้องเพราะนี้อันนี้บอกว่าหน่วย มันมีแบล็คเบอร์รี่เรดเบอร์รี่นะพี่น้องเด้อ เนี่ยแล้วก็มีเบอร์รี่ธรรมดาคอยก็บ่รู้ดอกอันนี้ คือมันจะไม่ใช่สีดำนะส่วนมากมันจะเป็นบลูเบอร์รี่มันจะเป็นสีดำอะไรเงี้ยอันนี้มันจะบอกว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นสีแดง บ่รู้เด้อ ไปเบิ่ง หลายหลาย ขันยามมันเป็นก็สิมาเก็บอีกเด้อพี่น้องเด้อ เยอะมากเลยดูสิดูสิดูสิ นี่ เพิ่นอยากให้เบิ่ง This is berry เหรอ
Yeah.
อันนี้คือต้นลูกแบรี่เนาะ มันยังไม่เป็นเก็บสิ take สิ taste come this way taste แซ่บบ่
Mm.
แซ่บอยู่
You try?
ไม่ try เหรอ เดี๋ยวเก็บเอาใหม่ดีกว่า นี่ พี่น้อง เหมือนที่เขาขายในตลาดเลยอ่ะ ไป
Nice sweet, huh?
พี่น้องพญเวียมบานี่ก็คือ white base เพิ่นว่า ข่อยก็บ่รู้ดอกมันจะมีสีแดงกับสีขาวใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นสีขาว ก็โอเคนะ ดูดิ เขาเคยไปกินข้าวในร้านอาหารแล้วก็จัดจานใส่ลูกอันนี้มาไม่ค่อยกินหรอกเพราะมันเปรี้ยว ต้องมาทำน้ำพริกกับเกลือจิ้มลงไปแซ่บๆด้วยเนี่ย พี่น้องพ่อใหญ่มากเก็บบักแบรี่เบิ่ง มีแต่หน่วยสวยๆเลยพี่น้องอย่า ได้หลายบ่คะ
Taste.
บอกให้ข่อยลอง แล้วสิลอง เดี๋ยวสิลองมึงได้อพี่น้อง เยอะมากเลยอ่ะ เปรี้ยวๆ
A bit sour, but it's very nice if you have it in.
พี่น้องหลายหลายเบิ่ง เยอะมากเลยอะ พี่น้องเหลียวเบิ่งแหมดกทรงลวงสังลางอยู่เบิ่งซิซิให้เบิ่งเด้อ ส้มเปรี้ยวจี๊ดเลยพี่น้องแต่ว่า สวยแห้งเนาะสวยบ่เจ้าว่าสวยเนาะ สม ต้องเอาพริกกับเกลือมาจิ้มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สวยมากเลย ยายก็มาเก็บ เขาก็มาเก็บกันนะพี่น้อง สวยระยงระย่างเนาะ สวยจริงๆ พี่น้องเงินพ่อใหญ่นี่สิมาเก็บบักลั่นเต้าบอกว่าจะเอาไปผัด นี่ถั่วลันเตาเคยเห็นอยู่เนาะ มันเป็นหวานหวานเด้อ เทสสิ เฮ้ยเป็นลูกอย่างเงี้ย สวยจังเลยอ่ะ หน่วยเป็นมันหวานขอลองซิมแล้วเธอหนึ่ง นะ ที่เคยเห็นใน YouTube เพื่อนๆบอกว่าถั่วหวานถั่วหวานแหละมั้ง
Very nice.
อือฮึ โอ้ไปได้แกะไม่ได้หน่วยใหญ่ เทสสิลองซิมเบิ่งเถ่า โอ้ยเห็ดโลน ใช่ปะ กินดีดีดอกพะยัน แซ่บอยู่ตามภาษา
Juicy.
นี่กันเห็นว่าต้นมันพี่น้อง สวยเนาะ นี่ เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยเอาที่เขาจะกินเม็ดแก่แล้วก็นี่เขาจะเอาไปผัดเนี่ยถั่วหวานเนี่ยเขาจะไปผัด เขาบอกว่าสวนนี้ไบโอนะพี่น้อง หวานหวาน ออกหวานหวานคืนๆพี่น้องแซ่บอยู่ มีลูกที่แก่ด้วยอ่ะเนี่ยลูกแก่ เนี่ย พี่น้องอันนี้
Make it's sour.
เขาเรียกว่าเหมือนกันกับอันนั้นเนาะเผือกกับอะไรบ้านเราสบาเบอร์ เขาบอกว่า ต้นมันเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวๆเคยเห็นเพื่อนๆใน YouTube กินกันอยู่ ใหญ่มากเลยต้นใหญ่แล้วก็เยอะมากเลยพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวเยอะทีเดียว อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตามันเพิ่งจะขึ้นมั้งเนี่ย ลูกมัน พี่น้องสังเกตเห็นอันบ่ เนี่ย ตรงนู้นเห็นไหม มันจะเป็นเขาจะเอาเนี่ยไว้กันนกพี่น้อง ไม่ให้นกเข้ามากินของเขาเพราะว่าถ้านกเข้ามามันก็กินหมดเลย ส่วนมากเขาจะกันแบบนี้แหละเบิ่งหอมหัวใหญ่เพื่อนพี่น้อง หอมดอกเป็นดอกพี่น้อง อันนี้ก็คงจะเป็น อะไรนะ แครอทพี่น้องเนี่ยเห็นไหม หัวเหลืองๆสีส้มๆมันโผล่ออกมาแล้วมันเพิ่งมันเป็นดอกมันก็โตแล้ว อันนี้บักรูทบีทรูทนะพี่น้อง นี่ไม่เห็นลูกมันเลย นี่หอมหัวใหญ่ อันนี้กับซีเมนต์คือกันกับผักชี เฮ้ย มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยเมียน่ารักมากเลยพี่น้อง มีอะไรนะหนอนด้วยอ่ะวิม come look worm พี่น้องมีหนอนนำน่ารักมากเลยตัวเขียวๆพี่น้องนี่บักทั่วอีหยังนี่มันก็หน่วยใหญ่แท้ วิม look อะไรอ่ะ บักทั่วไม่หยังนี่บักทั่วลั่นเต้าบ่
Beans.
อันนี้บักถั่วแปบบ่ถั่วอะไรไม่รู้พี่น้องบอกขอแน่เด้อ ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ดกดกคักดกแน่เบิ่งแม่ เนี่ยดูสิ มีลูกเยอะมากเลยอ่ะ นี่ <laughs> ปื๊ดมีตัวใหญ่ๆเลยล่ะ เบิ่ง อุปุอิปิ <laughs> เบิ่งพี่น้องใหญ่แห้ง หอยผ้าขั้นเด่นซ้ายฮัลโหลนี่คูเช็ดนะพี่น้องบักบวบเห็นเป็นหน่วยแล้วเห็นบ่เนี่ย นี่ อระอารามเลยเป็นลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นลูก ลูกยังไม่โตพี่น้องดูสิ เนี่ยดอกมัน สวยจังเลยเนาะดูสิ โอ้ยนี่ลูกใหญ่แล้วนี่ อันนี้บักพริก เก็บแล้วก็มาสั่งเองพี่น้อง How many kilo
I don't know. She has to wait it.
อันนี้เป็นอะไรก็สตรอเบอรี่พี่น้อง 40 40เอาใส่ถัง เอาใส่ถังแล้วก็เอาใส่ถังแล้วก็นั่นเด้อพี่น้องนี่ แต่ลูกน่ารักน่ารักเลยทีเดียว ได้2กระป๋องแล้วตัวนี้ มึงไหมสวยบ่
Eigenlijk
Ja? Ja, daar? Aardbeien. Dan is genoeg.
Oké.
Ja.
คิดตังค์แล้วพี่น้อง โอเค โอเค ดูมา ได้แล้วพี่น้อง เย่ 7 เหรียญ ถือ 7 เหรียญพี่น้อง <laughs> กลับบ้านเราได้แล้ว มาบอกลาน้องไก่ก่อน กุ๊กกุ๊กไก่ ไปแล้วนะลูกนะ กุ๊ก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 ไก่ กุ๊กไก่ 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 ไปแล้วนะ ไก่เลี้ยงเพื่อความสวยงามมีไข่ด้วย <laughs> เฮ็ดเฮือนน้อยๆ สิให้ไก่อยู่สุรินทร์พี่น้อง ไก่ขึ้นไปไข่ไปหยังไปนอนได้ เวลาฝนตกฝนหยังหน้าหนาว ก็ดีนะ น่ารักดีอะ ไก่จะขึ้นไปนงไปนอนอะไรก็ว่ากันไป <laughs> เอาล่ะพี่น้อง เก็บบักสตรอเบอรี่ผจญภัยก็จบไปแล้วเด้อ ได้ถุงกระสอบใหญ่ๆ กลับบ้าน ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันด้วยพี่น้องเด้อ ชอบวิดีโอก็กดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณที่บอกต่อ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยพี่น้อง ถ้าเพิ่งมากะเขียนความคิดเห็นด้านล่าง แล้วก็กดช่องแดงๆ ติดตามด้วยพี่น้อง เดี๋ยวตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยพี่น้อง สำหรับตอนนี้ สวัสดีจ้า
Otis. Big Dog. Otis. Mac.